นี่ก็มีสระน้ำอีกคน เนี่ย เป็น อีกบริเวณสวนเนาะ นี่ก็มีป่าไม้แล้วก็ มีสระน้ำด้วย อันนี้ก็น่าจะปล่อยปลาปล่อยอะไรได้เหมือนกันเนาะ มันก็ มีน้ำเยอะอยู่ นี่ สระน้ำนะคะ ต้นไม้บังก็ไม่ค่อยชัด เนี่ย อันนี้เป็นต้นมะม่วงอันเนี้ย เนี่ย บริเวณสระก็มีต้นไม้ ล้อมรอบเนาะ อันนี้เป็นต้นมะม่วงเนี่ย ไม่รู้มะม่วงอะไร แดดกำลังร้อน อันนี้ก็เป็นต้นไม้ล้อมรอบสระเหมือนกัน ต้นผักติ้วต้น ผักอะไรไม่รู้เนาะ น่าจะมีผักหลายอย่างอยู่ เนี่ย อันนี้ก็เป็น บริเวณสระน้ำ มีบัวด้วยทุกคน เนี่ย มีบัวด้วยนะ เห็นไหมมีบัวด้วยกำลังบานเลย บัว นี่ น่าจะมีปลาอยู่ เนี่ยบริเวณ อันนี้ก็เป็นสระอีกที่หนึ่งเนาะ แต่สระในนาก็เป็นอีกที่หนึ่ง เนี่ย ต้นไม้ล้อมรอบสระ บรรยากาศก็ร่มรื่นดีทุกคน นี่ บริเวณสระน้ำ ก็น่าจะปล่อยปลาไว้อยู่ เนี่ยต้นไม้ใหญ่ กำลังแดด กำลังแดดร้อน เนี่ยต้นไม้ บริเวณ นี้ฝั่งนี้จะเห็น สระน้ำแบบ เต็มๆเลยฝั่งนี้ เนี่ยพามาดูอ๋อทางลงอยู่ทางนี้ เนี่ยทางลงสระอยู่ทางนี้ ไปถ่ายฝั่งนั้นมันไม่เห็นเนาะ นี่ ทางลงสระน้ำ ก็จะยาวไปฝั่งโน้น นี่ กำลังแดดทุกคน ก็เป็นธรรมชาติดีเนาะปล่อยปลาปล่อยอะไรได้ นี่ เป็นสระที่เขาขุดไว้ นี่น่าจะมีปลาอยู่ทุกคนเนี่ย นี่บรรยากาศร่มรื่นดี นานๆจะได้มาท้องทุ่งนาสักที นี่ บริเวณสวยงามทุกคนบรรยากาศ นี่ บรรยากาศดีมาก คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะ ได้ยินเสียงนกเสียงกาด้วย สวัสดีค่ะ